สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้ฟ้ามาเลาะแง่มดแดงครับ เวลาอาจจะบ่บ่หลายครับ นี่ครับ ทางบักไงเลยครับ หลังเลิกงานครับพี่น้องมาหลังเลิกงาน พี่น้องครับทางไงไงครับ ลองดูว่ามันจะไข่บอ
มันบ่เห็นรังมันแล้วมันมืด
ซุ้มไปก่อน
ซูมแล้วมันก็มืดคือเก่ามันดำเอาไข่
โอ้ยไข่ต้น
ไข่แต่ว่ามันหัวกะกอติเฒ่า
โอ้ยไข่
โอ้ยไข่หลายไข่หลาย ไข่อยู่ไข่อยู่แต่ว่ามันหัวกะกอ มันเลยบ่ทันได้เต็มรังเนาะค่ะ
กามผักกุ้มนะครับ
เป็นส้มเป็นกับป่น
ไข่
ไข่บ่ไข่อยู่ อืม
โอ้ย
อืมเฮียเฮียเฮีย มาแล้วค่ะ
มาดูกัน
เบิ่งเบิ่ง อยู่ก้นวิง
โอ้ยตัดไข่ไปกิน
มันกัดไข่เต็มไว้
โอ้โห
โอ้ย
พูดอะ
เค
ชุดกับชุด แม่บ้านมาท่านได้เปลี่ยนชุดอยู่นะพี่น้อง
เฮ็ดงาน
ชุดเหตุงานเดียวนั่น นะโอ้บนเดียง
เอาไว้มันต้นดูต้นนั่นที่เขาเห็นมันนั่นแล้วมันมาไข่ตรงมาสิ
ไปแล้ว โอ้โห เป็นแม่นางหมดแล้วตัวนี้
ตอนนั้นมันมาทันได้เกาะหางเขาเห็นหางเก่ากันเนาะ
อืม
มันทำไมนางแดงจึงครึ่งเลย
ครับหมดแดง
กระเดาเป็นหน่วยแล้วเนาะแต่เกากระเดาหน่วยนี่แหละมันกำลังไข่ดี
นี่มันเป็นสวนยางครับพี่น้องสวน สวนยางพาราครับ ตะกี้ว่าท่านมีใบครับนี่ฝนตกใส่ใบเต็มหรอ จักน้อยก็จะมีหังแล้วพี่น้อง ก็ไข่ดีอยู่ครับสวนนี่ เป็นบางปีครับปีไหนไข่ดีก็ไข่ขักไข่เนี่ย มันจะไข่อยู่ข้างทิวหัวพูนพี่น้องทิวหัวที่สุดๆเคยมาแย่หรอเจนึงหรอครับลงคลิปไปเบิ่งคลิปแรกๆนะครับ ฟ้าได้หลายตัวนี่
อืมนั่นอยู่
นะครับ เป็นแม่นางเหรอตัวสีส้มๆนั่นพี่น้องสิเป็นแม่เป้งเหรอ โอ้เยี่ยมพี่น้องเยี่ยม จะไปลุ้นลังต่อไปครับ
อยู่ป่าข้างนอกคนน่ะต้องไปสิบ่เหลี่ยมตาเขา
นี่ครับต้นนี้เลี้ยงไว้ครับ
ไปอยู่ทั้งพุ่นมันต้องไปสิบ่เหลี่ยมตา แง่นะ
ต้นนี้เลี้ยงไว้ถ้าโดนหรอ
โอ้ยเหลี่ยมตาย้อนแสง เขาเจ้ากับหัวกระตัดอ้อยแล้วมาอีกค่ะกำลังปงหยอดเลย
ไข่ เมื่อกี้เพิ่งไข่
อืมมันไข่ตรงอยู่มันหั่นน่ะแต่ว่ามันเป็น
ตั้มเหรอครับ
แย่ได้บ่บ่ได้แม่สิแย่เอง
ต้นนุ่ม โอ้โห
ห่วยห่วยอีหยังอยู่ <laughs> ว้ายเฮียเบิด
อ๋อไข่เต็มเลยเนาะ
วิดวิงวิดวิง โอ้ย เฮียเบิดแล้ว <laughs> มันยาต้นกระเดาน้ำเด้น <laughs> หลายหังอยู่ค่ะตัวนี้ต่ำๆนึง อย่าให้มันหลุดวิ่งอีกเด้อวิ่งซุบใส่หังมันโหลดเป็นหยัง
โอ้โห
โอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอ้โอ้โอ้กัดแขนคนแล้ว โอ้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  โอ้หังใหญ่เติบเพิ่งเก่าเพิ่งใหม่อยู่ โอ้แม่มันไตออกเข็มนะทั้งผิด
พี่น้องเวลาบ่หลายแต่ว่าเขา เขาแย่ตาม ต้นที่เคยแย่น่ะพี่น้อง ต้นที่เขาเขาเลี้ยงไว้ล่ะครับทุกปีล่ะครับ มันก็จะไข่คือเก่าล่ะพี่น้อง ถึงเวลาบ่หลายมันก็ได้คือเก่า
ทำแล้วมันหาโมงกว่านะ
ต้องห่วงว่าบ่ได้ครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้หลายแล้วพี่น้อง บ่ใหม่ๆออกครับ
มันจะตัดให้มันขึ้นมาเนี่ย
อืมไข่งามแต่ว่าแม่หลาย
เอายัง
แต่ว่าแม่มันน่ะหลายพี่น้องพูดอ่ะไข่ตรงๆเลย
อืม บ่เอาไปดอกเฮ็ดเมียงดอก
เอามันออกเอาแต่ไข่พอ เอาแต่ไข่เอาแต่ไข่ โอ้ยงามครับ เอาไปก็ดีเด้เดี๋ยวพอเดี๋ยวบอกหอยมาก่อยวะ
บ่ อันนั้นมันเอาออกยาก เสียเวลาหลาย มันจะเอาไข่อัน นี่มันใส่
บังครับพี่น้อง
แกงบดเฮ็ดเป็นขมด้วยเนี่ยเนี่ยไข่หน่อยมันเนี่ยไข่
ไข่ตรงตรงครับ
ไข่ผักมันเนี่ยเดี๋ยวไปใส่แกงให้เป็นขม
ไปหลุนลังต่อไปครับ ไปทางไหน
เอาไปตอนมึงตัวยางมันเป็นไง ดูเอาเป็นดู เห็นบ่
เกา
เอาสิ ทั้งนั้นล่ะ เอาหรือไม่
ไม่
มันแม่นทางนี้เด้ แต่ว่าทางนี้แม่ตอมเตรียมอยู่ ต้นใดต้นที่มันแม่นที่ เออนั่นนั่นนั่นเทิงพุ่นน่ะ เดี๋ยวไปเพิ่งว่าเป็นเขียวๆอยู่
อู้น่ะ
เออ
มันแล้วก็เหรอวะ
บ่แม่นทางเก่าทางแดงๆหรือทางแดงๆแต่ว่ามันเป็นทางเก่าหรือทางกอมกอเก่า หรือว่าทางล่างกันเด้อเดี๋ยวนี้ พอละมั้ง
นี่อีกหมายหนึ่งครับพี่น้องหมายที่เขาเคยแง่มาสองรอบแล้ว เขาก็รอทิวเก่านี่แหละครับ รอมาหม่องเก่านี่แหละ
เอามามือเจ้าตัวเนี่ย จับ ถ่ายหูพังมา
เลาะมาที่เดิมนี่แหละ
มาทั้งพี่กับแม่แม่ฟิวใส่เจ้าของเลย มาทางเทิงๆค่ะ ลมพัดไปทางนั้นยันแม่มันปิวใส่เจ้าของ แต่ว่าทันหลายเพราะมันเขาก็กอ ทางเทิงเหมือนไฟแท้ล่ะ ต้นน้อยๆนะคะกระเดาแต่ว่าหางมดแดงหลายหลาย ทั้งนี้ไฟแท้ละบุดพวแท้ละโอ้โอ้โอ้ โอ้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 ไหลจกๆลง โอ้ยอยากให้พี่น้องเห็นด้วยค่ะ ตอนมันไหลลงรุดๆๆเป็นก้อนเป็นก้อนเลย เพิ่นเอาเขามันกัดไว้ด้วยน่ะน้ำใบเต็มเลย อุ้ยพุ่นน่ะ เอาเบิ่งทางเดียวนี่สิว่ามันเต็มถาดตินี่ มันกองอยู่ใบของล่างหลายๆเลยเถ่า เออเออนั่นแหละใบของล่างนั่นแหละ เออเออ แม่มันกัดไว้ อุ้ย ตะเว้นก็ใกล้สิตกดินล่ะ คำไว้แค่ อากาศก็ลมไวๆ เป็นสีหนาวๆอยู่เด้ <laughs> มาทักพี่แจ้งๆสิ เบิ่ง ทางเดียวนี่นี่
ได้เยอะ
หลายอยู่หลายอยู่ เดี๋ยวไปเอาแป้งกัน
นี่แหละครับ แลกมาด้วยความเจ็บปวด
เจ้า
ให้ดีอยู่พี่น้อง ไปตรงๆเลย วิธีเดิมแหละครับวิธีฝัดเอาใส่แป้ง เฮ็ดขี้โผ <laughs> ผู้ใดแพ้มดแดงก็ ก็ต้องลอกเลียนแบบเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดแพ้ก็ได้ มีบางคนเขาแพ้เด้ครับมดแดงกัดเนี่ย คนปืนขึ้นเต็มตัวพุ่นน่ะพี่น้อง ใครทำงาน เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยว นี่พี่น้องไม้สุดท้าย ไม้สุดท้ายของจับ ต้นเก่าต้นแก่ที่เคยมาแง่ล่ะพี่น้องคลิปแรกแง่ต้นนี้แหละครับ ทำแล้วล่ะพี่น้องเนาะ มีอยู่สองห้างสามห้างครับสูงสูงพุ่นครับ พวกใหม่ผมที่ล่ะเงาเขาก็เงาพี่น้อง <laughs> สุดลูกของลูกตา
ตะเวนจะตกดินแล้วค่ะ ค่ำล่ะ
อย่าลืมถ่ายรูปไปนำด้วย ใครว่า
อยู่หันกับหัวกะกอใหม่ ไปอยู่ดอกอะไร
มาตะกร้อเหรอ
โอ้ย ฮะ มาเบิ่ง เห็นบ่ เออเห็นละสองครั้ง อุ้ยไฟบ่เท่า
ไป
เออมันไข่อยู่แล้วล่ะเจ้า
โอ้โห
ไหลลุยศแล้วติ
ปุ๊บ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 เลย
เออโอเคสัน อือ อือ เสียดายมันมีหังหน่อยเนาะ ฝากกันหันอีกครั้งหนึ่ง
เอ๊ะนั่นน่ะ
อืม
วัตะกร้อตัวนั้นน่ะ
ติเอาตำๆนี่สินะ
นั่นก็วัตะกร้อนั่น
อืมเห็นอยู่อันนั้นแม่มันแดง
ว่าข้างนี้บ่แน่
หัง
ข้างใหญ่ๆเนี่ย
ฝากกันหันหัวกะกอโอ้ไว้หันแม่สิมาแย่เองมันหลัง มาเอาตำๆสิไม่ลงไปพุ่นน่ะ
เอ๊ะละ
เอาไม้ของไปพุ่นน่ะเดี๋ยวเอาลงก่อนติ
บ่ ลงทำไม
ค่อยๆเด้อเดี๋ยวมันผุจาก โอ้โอ้โอ้ มัน
สุกก่อน
เออ ซุกใส่หางมาแล้วแม่ลมพัดมาทางนี้แม่ปลิวใส่เจ้าของบัดนี้
กับหัวตะกร้อคือกันตะไคร้ พูดอ่ะ ผ่อนยิงเด้
พูดนะเท่าแม่เดี๋ยวเห็นอีกแล้วเห็นบ่กลางแล้วนะ <laughs> เห็นบ่ต้องแนมดีๆจังวะ แนมที่แรกมันบ่เห็นเด้ต้อง นี่ที่แรกแม่ก็เห็นทางเดียวเด้เอาคือว่ากอใหม่เออ ไปเอาพุ่นเลยติ
หุ่นเลย
แต่ละแต่ละโอ้ยเอาลงก่อนบ่แม่ยามันเหี่ยแม่ ตายละตายละเจ้าเลยสิมื่นลมโอ้ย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 อะอะลองเบิ้งลองเบิ้งเออเออชุบเข้าไปหน่อยไม่วิ่งโอ้ยแตกแล้วมันมีทางเทิงกันเห็นอีกทางหนึ่งน่ะเออนั่นเห็นบ่เออนั่นแหละชุบเข้าไปเบิ้งเออนั่นแหละวิ่งเข้าบ่ถึงแต่ว่าเขามันค้าไม่มันต้องยกวิ่งขึ้นก่อนค้างาเดี๋ยวเอาลงก่อนมันหนักเอาลงก่อนบ่อืมมันหนักมันสิเหียโอ้ยไปเบิ้งไปเบิ้งแล้วดีดีเลยแล่นไปแล่นมาหนีมันมันมันอยู่นี่ข้างนึงสินี่เดี๋ยวขอมันนะมันเป็นไข่มดแดงกันไปเบิ้ง
ไหนฟัดแล้วติโอ้ไข่คือเก่าล่ะพี่น้องคุณกูด่ะงามงามครับใสปิ้งเลยไปไปเที่ยวจะได้หลายปันไดมื้อนี้คำเลยครับนี่สิได้กลับแล้วโอ้ได้หลายอยู่ตัวละพี่น้องโอ้ยกินบ่เบิดไปแล้วครับหยังแหนงแล้วไหมหลายโพดแล้วพูนตัวพุ่นหึอยู่ป่ะจักเลี้ยวอยู่อยู่ปะ